สวีดาสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ ผม MON HUNT ใครที่ยังไม่ดูภาคแรก ผมแนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อความเข้าใจและจะได้สนุกไปกับหนังในฮาโลวีนภาคที่ หก ก่อนอื่น ผมต้องขอทบทวนเรื่องราวในภาคที่ ห้า ก่อนนะครับ ในตอนจบของภาคที่ ห้า นั้น มีชายชุดดำเข้ามาระเบิดห้องขัง และช่วยไมเคิลหนีออกไป แต่ทว่าชายชุดดำคนนั้นได้จับตัวหนูน้อยเจมี่ออกไปด้วย จนเวลาผ่านไปสิบกว่าปี เจมี่ก็โตเป็นสาวแล้ว แถมตอนนี้เธอก็กำลังจะคลอดลูก พ่อของเด็กในท้องก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ไมเคิลนั่นเอง สรุปแล้ว ไมเคิลมันข่มขืนหลานสาวตัวเอง และหนังก็ค่อยๆเฉลยมาทีละนิดทีละนิดนะครับ ว่าชายชุดดำมันก็คือคนที่เขียนคำสาปทอนไว้ที่ข้อมือของไมเคิลตั้งแต่เด็กนั่นเอง แถมพวกมันก็ยังมีลัทธิลึกลับเป็นของตัวเองด้วย เป็นลัทธิที่มีความเชื่อเกี่ยวกับคำสาปทอนนั่นเองครับ และตอนนี้พวกมันก็กำลังมอบคำสาปให้กับลูกของเจมี่ที่เพิ่งคลอดออกมา ดูเหมือนว่าพวกมันจะแค่ทำการทำเครื่องหมายไว้เฉยๆนะครับ ยังไม่ได้มีอะไรพิเศษ เพราะว่าเด็กเนี่ยยังไม่โต จากนั้นไม่นานเจมี่ก็ได้รับการช่วยเหลือจากพยาบาลคนหนึ่ง นางพยาบาลคนนี้เธออดสงสารเจมี่ไม่ได้ เธอเลยอยากจะช่วย แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่นานพยาบาลคนนี้ก็ถูกไมเคิลฆ่าตายในเวลาต่อมา ส่วนเจมี่นั้น เธอก็โชคดี พอหนีออกมาได้ ก็ได้รถไว้ขับหนีเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เจมี่มันโดนชายชุดดำจับมาตั้งแต่เด็ก มึงเอาเวลาไหนไปหัดขับรถเนี่ย ขับสักคล่องเลย เจมี่ก็ขับรถไปเรื่อยๆ จนไปถึงสถานีรถบัส และเธอก็ได้โทรเข้าไปในรายการวิทยุรายการหนึ่ง เจมี่ก็บอกกับคนในรายการไปว่า ไมเคิลเมเยอร์ มันยังไม่ตาย และตอนนี้มันกำลังตามล่าตัวฉัน คุณหมอซามูเอล ถ้าคุณได้ยิน คุณต้องช่วยฉันนะ และก็บังเอิญบังเอิญครับ เพราะว่าคุณหมอซามูเอล ก็ฟังรายการวิทยุนี้อยู่พอดี ไม่ใช่แค่คุณหมอนะครับที่ฟังอยู่ ทอมมี่ก็กำลังฟังอยู่ด้วยเหมือนกัน ทอมมี่เนี่ยถ้าเกิดว่าใครจำไม่ได้นะครับ เขาก็คือเด็กน้อยในภาคแรกนั่นเอง ทอมมี่เคยเจอไมเคิลตั้งแต่เด็ก พอโตมาพี่แกก็เลยหมกมุ่นเรื่องราวของไมเคิล ทอมมี่ก็เป็นแค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาทั่วไป เขาก็อาศัยอยู่บ้านกับยายของเขาสองคน ตัดกลับมาที่เจมี่ เธอก็เอาลูกน้อยไปซ่อนไว้ในห้องน้ำ ไมเคิลจะได้หาไม่เจอ จากนั้นเธอก็วิ่งล่อไมเคิลไปที่อื่น แต่ก็นั่นแหละครับ เธอหนีไมเคิลไม่รอดอยู่ดี จากนั้นไมเคิลก็จบชีวิตหลานสาวของตัวเองลง ไมเคิลนี่เชี่ยจริงๆนะครับ ข่มขืนหลานสาวยังไม่พอ ยังฆ่าหลานอีก และฉากก็ตัดมาที่บ้านเก่าของไมเคิล ถ้าใครจำไม่ได้เนี่ยผมจะแปะรูปไว้ให้นะ เราจะเห็นได้ว่ามีคนพยายามขายบ้านหลังนี้ แต่ขายยังไงก็ไม่มีใครซื้อ เพราะว่ากลัวไมเคิล แต่ถึงจะขายไม่ได้ ครอบครัวสโต๊ตก็ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไป คือกะว่าขายได้แล้วเนี่ยค่อยย้ายออก ซึ่งครอบครัวนี้มีเด็กด้วยนะครับคนหนึ่ง นั่นก็คือแดนนี่ ด้วยความที่ครอบครัวสโต๊ตเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านเก่าของไมเคิล ในเวลาดึกๆที่ทุกคนเข้านอนแล้ว ชายชุดดำมันก็เข้ามาในบ้าน และพยายามพูดให้แดนนี่ฆ่าครอบครัวตัวเองซะ ซึ่งมันพยายามจะทำให้แดนนี่เนี่ยกลายเป็นปีศาจเหมือนไมเคิลตั้งแต่เด็กนั่นเอง และที่สำคัญในเช้าวันต่อมาก็เป็นวันฮาโลวีนซะด้วย วันที่ไมเคิลจะออกมาปฏิบัติการอีกครั้ง ตัดมาที่ทอมมี่ พี่แกก็เปิดวิทยุเมื่อคืน ฟังซ้ำไปซ้ำมา เพราะทอมมี่คิดว่าไมเคิลนั้นยังไม่ตายจริงๆ ทอมมี่ก็แกะรอยเสียงในวิทยุไปเรื่อยๆ จนไปถึงสถานีรถบัสที่เจมี่เคยมา และที่สำคัญ ทอมมี่ก็ไปเจอกับลูกน้อยของเจมี่ที่ซ่อนเอาไว้ในห้องน้ำด้วย ทอมมี่ก็รู้ทันทีว่าไมเคิลจะต้องตามหาเด็กคนนี้แน่ๆ ทอมมี่จึงอาสาจะดูแลเด็กคนนี้เอง ตัดมาที่คุณหมอซามูเอล ตอนนี้คุณหมอก็รู้แล้วนะครับ ว่าเจมี่ได้ตายไปแล้ว และคนที่ฆ่าเธอก็คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากไมเคิล จากนั้นทอมมี่ก็เข้าไปคุยกับคุณหมอซามูเอล แล้ววางแผนกันเพื่อที่จะจบเรื่องนี้ซะ ตัดมาที่ครอบครัวสโต๊ต คุณหมอซามูเอลก็พยายามมาเตือนนะครับ ว่าให้ย้ายบ้านหนีไปซะ เพราะว่าตอนนี้เจ้าของบ้านกำลังจะกลับมา แต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าไมเคิลได้บุกเข้ามาและฆ่าครอบครัวสโต๊ตเรียบร้อย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ครอบครัวสโต๊ตเนี่ยยังเหลืออีกสองคน นั่นก็คือหนูน้อยแดนนี่กับแม่ของแดนนี่ ไม่ว่าหนูน้อยแดนนี่จะไปที่ไหน ไอ้ชายชุดดำเนี่ยมันก็ตามไปทุกที่เลยนะครับ คือมันจะทำให้แดนนี่เนี่ยกลายเป็นเหมือนไมเคิลให้ได้เลย ทอมมี่ก็อยากจะช่วยครอบครัวสโต๊ตสองคนที่เหลืออยู่ ทอมมี่จึงอาสาพาสองแม่ลูกเนี่ยมาหลบอยู่ในบ้านของตัวเองซะเลย ต่อมาทอมมี่ก็เริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับคำสาปทอนและผลสรุปก็ออกมาว่าไอ้คำสาปนี้มันมีมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ เด็กคนไหนที่โดนคำสาปจะต้องฆ่าคนในครอบครัวตัวเองให้หมด เพื่อล้างคำสาปนั้นออกไป และอีกอย่างหนึ่งอักษรทอนเนี่ยมันก็เป็นกลุ่มดาวด้วยนะครับ และกลุ่มดาวนี้ก็จะปรากฏในช่วงวันฮาโลวีนเท่านั้น พอกลุ่มดาวทอนปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ไมเคิลก็จะเริ่มออกมาปฏิบัติการนั่นเองครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าพวกลัทธิของชายชุดดำเนี่ยที่พวกมันทำแบบนี้ เพราะว่าพวกมันต้องการจะใช้ไมเคิลให้เป็นเครื่องมือในการฆ่าคนนั่นเองครับแต่สุดท้ายพวกมันก็ไม่สามารถควบคุมปีศาจอย่างไมเคิลได้พวกมันก็เลยพยายามหาเด็กคนใหม่มาแทนที่ไมเคิลนั่นก็คือแดนนี่ กลับมาที่หนังกันต่อครับทุกคนจำยายของทอมมี่ได้ไหม นั่นแหละครับหนังก็มาเฉลยให้เราตกใจว่า ยายของทอมมี่เนี่ยก็คือพี่เลี้ยงเด็กของไมเคิลนั่นเอง ยายก็เล่าว่าในคืนนั้นก่อนที่ไมเคิลจะฆ่าพี่สาวของตัวเอง มันมีชายชุดดำคนหนึ่งมาพูดกล่อมประสาทให้ไมเคิลไปฆ่าคนในครอบครัวของตัวเอง ยังครับยังไม่หมดเรื่องพีคหนังก็เฉลยต่ออีกว่าชายชุดดำคนนั้นก็คือเพื่อนของคุณหมอซามูเอลเพื่อนตั้งแต่ภาคสี่เลยนะถ้าเกิดว่าใครจำได้ยังครับยังไม่หมดเรื่องพีคหนังก็เฉลยว่ายายของทอมมี่ก็เป็นคนในลัทธิชายชุดดำด้วยซะอย่างนั้นจะพีคไปไหน จากนั้นไม่นานสองแม่ลูกก็ถูกลัทธิชายชุดดำจับไปขังเอาไว้ ทำให้ทอมมี่กับคุณหมอซามูเอลต้องรีบตามไปช่วย <laughs> ยังครับยังไม่หมดเรื่องพีคหนังก็เฉลยต่ออีกว่าลัทธิของพวกชายชุดดำเนี่ยองค์กรของพวกมันก็อยู่ในโรงพยาบาลบ้าที่รักษาไมเคิลมาตั้งแต่เด็กนั่นเองครับเป็นยังไงพีคไหม ผมก็สงสัยมานานแล้วว่าไมเคิลมารักษาอยู่โรงพยาบาลนี้ตั้งนานทำไมไม่หายสักทีที่แท้โรงพยาบาลนี่แหละที่เป็นองค์กรของพวกมัน ในโรงพยาบาลเนี่ยเราจะได้เห็นผู้หญิงมากมายหลายคนเลยนะครับที่ถูกจับมาทรมานนั่นก็แสดงว่าพวกมันทำแบบนี้มานานแล้ว ไม่นานทอมมี่ก็สามารถช่วยสองแม่ลูกหนีออกมาได้และช่วงเวลาแห่งการไล่ล่าก็ได้เริ่มขึ้น ทั้งสามคนก็พยายามช่วยกันต่อสู้กับไมเคิล จนสุดท้ายไมเคิลก็เป็นฝ่ายแพ้นะครับเพราะว่าโดนทอมมี่ฟาดด้วยแท่งเหล็กขนาดใหญ่ ดูเหมือนว่าทอมมี่เนี่ยจะหมั่นไส้ไมเคิลมากเลยนะฟาดเอาฟาดเอาฟาดไม่ยั้งเลย และแล้วเรื่องราวเลวร้ายในภาคนี้ก็ได้จบลง ทอมมี่ก็สามารถช่วยสองแม่ลูกเอาไว้ได้ และก่อนที่หนังจะจบหนังจะให้เราเห็นว่าไมเคิลนั้นยังไม่ตายและหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันไหมเอ่ย เรื่องราวในภาคต่อไปจะเป็นยังไงรอติดตามชมนะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบขอบคุณมากๆครับ